อุ๊ย นมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกท่าน วันนี้คุณครูไอโกะจะมาสอนครอบครัวอบอุ่น ภาคที่ห้ากันต่อนะคะ ภาคที่ห้าการสอนลูกให้รู้จักชีวิต คือการสอนลูกให้รู้จักเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต คนเราเกิดมาทำไมเอ่ย เราเกิดมา เพื่อทำพานิบานให้เจ๊แสวงบุญสร้างบารมีนะคะ เจ๊ที่สร้างบารมีเสร็จแล้วค่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องกฎแห่งกรรม คือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วค่ะ การทำดีให้ได้ดีหนึ่งการทำดีให้ถูกดีคือ ทำให้ถูกวัตถุประสงค์ของงานนั้นสองต้องทำให้ถึงดีคือทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่สามต้องทำให้พอดีคือทำอย่างมีสติไม่มากไปไม่น้อยไป ค่ะปริ้งนอกจากนี้ยังต้องทำดีให้ถูกเวลาและสถานที่ด้วยนะคะ การทำบุญทำได้สามวิธี
บุญนะไม่มีขายอยากจะได้ก็ต้องทำเอง ตามพ่อตามแม่ไปวัดอาละวะตามพ่อตามแม่ไปวัด เดี๋ยวพระท่านจัดให้เราเอง
วิธีที่หนึ่งคือการให้ทาน การให้ทานที่ได้บุญมาก จะต้องประกอบด้วยองค์สี่คือหนึ่งวัตถุบริสุทธิ์สองเจตนาบริสุทธิ์สามผู้ให้บริสุทธิ์สี่ผู้รับบริสุทธิ์ค่ะ วิธีที่สองการรักษาศีลค่ะ ศีลแปลว่าปกติค่ะ ปกติของมนุษย์มีห้าข้อได้แก่ หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกามสี่ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดและไม่พูด เพ้อเจ้อห้าไม่ใส่ของมึนเมา วิธีที่สามคือการเจริญภาวนา การนั่งสมาธินั่งเองค่ะ
สองสามอึ๊บ
สมาธิทำให้จิตใจสงบและมีความจำดีอย่างไงก่อนไงคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องฝึกให้ลูกคุ้นเคยอย่างการนั่งสมาธิตั้งแต่เล็กๆเด็กๆโดยการพาลูกเข้าวัดปฏิบัติธรรมค่ะ ขอบคุณหลวงพ่อมากๆเลยนะคะอย่าลืมทำร่างกายและครอบครัวให้อบอุ่นแบบคุณครูไอโกะไงคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายส่ง